เอาละครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาสุ่มหาตัวละครใหม่หนวดดำนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับตอนนี้ก็เซิร์ฟเวียดนามจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่จะเพิ่งเข้าเป็นสายพิเศษสีเหลืองนะครับผมจะเป็นหนวดดำนะครับผมซึ่งจะบอกได้เลยว่าเกรียนมากๆนะครับตัวละครใหม่ทุกตัวนี้ก็เกรียนหมดทุกตัวจริงๆนะครับผมก็ช่องทางได้รับนะครับเราสามารถสุ่มในบาร์นี้อันไหนก็ได้นะครับมีโอกาสได้รับหมดเลยแต่ว่าเราจะมาสุ่มที่เป็น S นะครับผม300ถังกับหนวดดำผมจะได้ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่รอช้าใส่ไปเลยรอบแรก รอบแรกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็มารอบที่2อ้อเกลือจัด2รอบนี้ก็ อย่าบอกนะว่ารอบที่3โอ้โห5ดาวก็ไม่โผล่เลย เอาหน่อยเอาหน่อยหอย GM ขอหน่อยขอหนวดดำหน่อยครับ5ครั้งแล้วโอ้โหครั้งที่6ต้องมาแล้วครับ นี่มาแล้ว1อะครับก็แม่มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับตัวแรกเรามาแล้ว6ครั้งเราได้มา1นะครับครั้งที่7ต่อเลยแล้วกัน ครั้งที่7ต่อเลยโอ้โหมาอีก1นะครับ เฮ้ยมาว่ะดวงเรารอบนี้นะครับผมไม่เคยแบบดวงดีแบบนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่สุ่มรหัสมานะครับ7ครั้งเราได้มาแล้ว2ตัวแม่ น่าจะคุ้มนะครับผมรอบที่8อันนี้ไปรัวๆกันเลยนะครับผมจริงๆเรื่องสุ่มถังนี้ก็ผมก็แบบค่อนข้างที่จะดวงไม่ดีนะครับผมแต่ว่าวันนี้ อยู่ดีๆโผล่มาแล้ว2นะครับ แหมมันต้องได้สัก ถ้าได้สัก5ตัวนี้ก็น่าจะขึ้น10ดาวได้สบายเนาะก็จริงๆเราจะสุ่ม300เราได้ฟรี2ตัวแล้วก็สุ่มได้2ตอนนี้เราได้4แล้วนะครับขอแค่อีกตัวเดียวเลยขึ้น10ดาวได้สบายๆนะครับ ยังไม่เจอเว้ย ยังไม่เจอว่ากี่รอบแล้วเนี่ย12รอบที่13โห130ถังแล้ว130ถังแล้วอ๋อหลังๆไม่ออก หลังๆไม่ออกเลย แม่ตัว SS ก็ไม่ได้เลยนะตัวพวกสายพวก ตั้งใจหาพวกซาโบนะครับแม่งไม่ออกเลยในที่มา1ฟูจิเอามาทำไมครับเนี่ย เรียบร้อย150ครั้งเลยนี่หว่าก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนครับผม150ครั้งมันก็จะได้รับตัวของหนวดดำฟรีๆมา1ตัวนะครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างนี่ ปั๊บนี่นะครับผมสุ่มครบ150ครั้งได้หนวดดำมาฟรี1ตัวนั่นเอง ไปเราไปลุยกันต่อนะครับตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางได้แล้ว2ตัวถือว่าโชคดีมากนะครับ ใส่ไปซิใส่ไปซิ20ครั้งแรกไม่ได้อะไรเลย30ครั้งแรกไม่ได้อะไรนะครับ30ถังแรก40ถังแรกเอ้ยมาอยู่โซโลนิวเวอร์นะครับแต่ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟนี้มาทำไมครับเนี่ยก็ไม่ต้องการเลยนะครับ นี่50ถังนะครับ50ถังยังได้ไหมไม่ได้เลย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหซันจิ นิวเวอร์ก็มาอีกนะครับแหมซาโบก็ไม่ได้สักตัวเลยนะ เดี๋ยวไปล่อดิล่อใส่หัวใจดิเผื่อคาริน่าออกไหนโคบี้มาอ้อย GM ไม่ให้เราแล้วอะครับ โอ้ออกยากเกิน300ถังนี้อย่าบอกนะว่าได้แค่2ตัวตอนนั้น300ถัง300ถังโอ้โห240ถังผ่านไปอะครับ240ถังก็แล้วฟูจิมาทำไมอีก250ถังก็แล้ว โอ้ยยังไงเนี่ยจะได้อีกตัวหนึ่งไหม โอ้โหแฟรงกี้นี่มาครับผมหนวดดำก็โอเคครับผมถึงแม้ว่าเราจะแบบดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เราก็ได้3ตัวแล้วนะครับแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผมบันทึกภาพไว้หน่อยจะได้เป็นความทรงจำมาครับผมก็ไปลุยกันต่อนะครับ40ถังนี้เผื่อมันจะมีออกมาให้เราอีกสักตัวหนึ่งแต่ก็คาดว่าน่าจะยากแล้วแหละเนาะ โอกาสออกมันแค่ 1% นะครับยิ่งตัวละครมันเยอะด้วยในนั้น ได้ไหมได้ไหมแถมฟรีแถมให้เราอีกสักตัวหนึ่งหน่อย ขออีกสักตัวหนึ่งหน่อยครับ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายขออีกตัวหนึ่งหน่อยโหเมื่อกี้แฟรงกี้แล้วโอ้โหแฟรงกี้แล้วลูฟี่ เรียบร้อยครับสรุปเลยเราได้มาทั้งหมด3ตัวนะครับผมโดยที่ยังไม่ไปรับของฟรีนะเดี๋ยวพาไปดูในช่อง เลื่อนลงมาแถวไหนวะโอ้โหไหนหนวดดำเราอะไหนอยู่นี่หนวดดำ150เศษนะครับ3ตัวเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลนะครับผมเฮ้ยมันมีสุ่มแล้วก็ได้แถมเนี่ยว่ะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง สุ่มแล้วก็ได้แถมนี่หนวดขาวได้5ดาวหนวดดำเฮ้ยเราจะได้ชุด5ดาวด้วย3ชุดนะครับผมโอ้โหอย่างคุ้มเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันเลยนะครับที่เราสุ่มครบเมื่อกี้ ไหนรับทั้งหมดให้ทุกคนดูเลย ปั๊บได้หนวดขาวไอ้หนวดดำมา100รองเท้าแตะ3,200นะครับผมแล้วก็แพ็ค SS อะไรโหชุด5ดาว3แล้วก็แบบ ผลปีศาจมาอีก30อะครับแถมยังได้นี้มาอีก10ถังนะครับผมโดยที่เราได้ตัวละครสายพิเศษอย่างละ2ตัวก็คือมันเป็นกิจกรรมของทางเวียดนามเนาะของเราก็เคยมีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด5ตัวเลย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยแม่งเอ้ยอะไรครับเนี่ยว่าจะเปิด5ตัวเท่ๆสักหน่อยหนึ่งคลังเต็มอะครับผมได้แค่3ย่อยย่อยย่อย ผมขอย่อยออกให้หมดก่อนไป แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับหนวดดำของเราแล้วนะครับผมก็ไหน มาอีก2ตัวก็จะเก็บไว้ไม่ได้แล้วนะครับต้องเปิดปั๊บปั๊บนี่เป็นอันว่าเราได้ทั้งหมด5ตัวนะครับผมก็เฮ้ย ตอนนี้มีโซโลนิเวอร์10ดาวพอดีเนี่ยว่ะผมจะโอนถ่ายให้ทุกคนดูไปในตัวเลยนะครับผมเผื่อมีหลายคนสงสัยไหนใส่หนวดดำ5ตัวก็จะได้เป็นหนวดดำ10ดาวและก็ของทั้งหมดที่โซโลมีมาด้วยนะครับยกเว้นไอตอนที่อัพเลเวล140เพราะว่ามันเป็นคนละสายกันมันไม่สามารถที่จะโอนได้นะครับผมก็เลยต้องได้คืนอันนั้นแทนแต่ว่าพวกหินพวกชุดอะไรต่างๆอันนี้อาวุธมาหมดนะครับผมเนี่ยดูไว้หินของโซโลผมเป็นอันนี้เนาะเดี๋ยวพอผมกดเดี๋ยวใส่ชุด5ดาวไว้ก่อนนี่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายโอนให้ทุกคนดูนะครับผมหลังจากที่โอนเสร็จเราจะมาดูของหนวดดำกันว่ามันจะได้แบบนี้หรือเปล่า ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่รอช้ากดยืนยันทันที มาบนี่เราก็จะได้หนวดดำแล้วก็ของที่ใช้อัพตอนเลเวล40ขึ้นส่วนโซโลก็หายไปเลยนะครับเราจะไม่ได้5เศษกลับคืนมานะเดี๋ยวมาดูหนวดดำนะครับผมนี่ของทั้งหมดก็อยู่เหมือนเดิมหินก็เป็น stack เดิมนะครับผมก็เป็นการถ่ายโอนที่แบบดีมากๆเลยจะเสียแค่เศษตัวละครหลักที่เราถ่ายเท่านั้นนะครับผมก็ ถ้าจริงๆแนะนำไม่ให้มาถ่ายโอนนะค่อยๆอัพไปดีกว่าแต่ว่าผมไม่รอช้าแล้วครับผมต้องการตัวละครไปรีวิวนั่นเองนี่ก็จะได้เป็นพวก เฮ้ยเราได้แบบสุ่ม10ได้สุ่มระดับ SS สีเหลืองด้วยนี่หว่าธาตุสายพิเศษมา หนวดดำผมต้องมาอีกสัก2ตัวแล้วอะครับทุกคนผมมีทั้งหมด2แพ็คด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปิดคู่กันเลย2แพ็ค2แพ็คมันต้องมาให้ผมสักตัวนึงแหละ2แพ็คต้องมาสักตัวนึงแหละ2แพ็ค2แพ็คต้องมา มาไหมล่ะ มาเลยครับเซนโงคุกับชอปเปอร์เราเหลือแพ็คนี้เอ้ยมาแล้ว1มาว่ะอย่างน้อยก็ไม่เสียความรู้สึกกับ2แพ็คนั้นใส่ต่อ มีฮอกก็ไม่ได้แย่นะครับอันสุดท้าย ปั๊บ ก็โคตรได้ มาทำไมครับแน่ แม่เกือบจะดีอยู่แล้วเชียวขาดไปตัวหนึ่งอะครับผมเดี๋ยวผมหาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็แม่หีบเราถังผมก็หมดเดี๋ยวต้องเล่นกิจกรรมเพิ่มเติมสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ร้านค้าเฮ้ยร้านค้าผมนี่เดี๋ยวผมขอแลกซื้อไอตัวของ เกาะอันสุดท้ายก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอแลกทั้งหมดเลยจะได้รู้ว่ามันแลกได้กี่ชิ้นได้แค่5ชิ้นโอ้โหน้อยเกิน ก็ถามว่าอันนี้ผมเอาไว้ทำอะไรนะครับก็ผมจะเอาไว้แลกอาวุธที่ไว้ปล่อย skill ในรอบแรกนั่นเองนะครับผมก็ รหัสสายฟรีของเซิร์ฟนี่ผมจับพังงาดแล้วเพราะว่านี่ item เหล่านี้มันจะปล่อย skill ได้ในรอบแรกนะครับมีอย่างเยอะเลยนะของทางเซิร์ฟเวียดนามเดี๋ยวเซิร์ฟเรามันก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักคนที่แบบเติมเยอะๆหน่อยก็แม่งจะปล่อย skill รอบแรกกันหมดแล้วคิดสภาพว่าถ้าผมมี skill รอบแรกใส่ไปให้หนวดขาวอย่างเงี้ยหรือหนวดดำก็ได้โหอย่างโหดเลยครับผมก็เดี๋ยวต้องเก็บเพิ่มหน่อย ส่วนรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมใครที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามอยู่ก็ขอเข้ามาได้นะครับใครที่อยากให้ทำคลิปรบกวนเม้นที่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมคอมเมนต์ขอให้ผมทำรายละเอียดต่างๆหรือทำคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟเวียดนามถ้ามีผู้เล่นเยอะคนขอเข้ามาเยอะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมเพราะว่ากลัวทำไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคนรับชมไม่มีคนเล่นของทางเซิร์ฟเวียดนามนะครับแต่ถ้าเล่นกันเยอะเดี๋ยวผมจะทำคลิปปกติเหมือนกับทางเซิร์ฟของเซิร์ฟอังกฤษเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆอัปเดตกิจกรรมข่าวสารไม่ว่าจะมีโค้ดใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมก็ใครที่เล่นของเวียดนามอยู่เนาะเมนที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีคนเล่นเยอะจัดไปเลยเดี๋ยวผมทำคลิปหลักของทางเซิร์ฟเวียดนามให้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ